โอ้สภาพรุ่นนี้ เก็บมาจากไหนครับเนี่ย ดู ผมว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะรถสภาพแบบนี้นะครับนี่หลานมันเอามา3 คันเมื่อวานนี้ลากต่อกันเลย เอามาดูกันครับนี่รถพวกนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะ เก่าเก็บจริงๆเลย ดูครับ สภาพ ดูครับรถยกขึ้นเลย โอ้ยสภาพคัสซีไม่มีเลยข้างนี้ โอ้โหเอาคัสซี ดูดิ ผุแบบ ขาดเลยอ่ะ เนี่ยคัสซี พังกับพังเนี่ยครับว่าโธ่ ไปขุดมาจากไหนครับนี่สภาพนี้ยังมีจอดอยู่ไหมลองคอมเมนต์มานะครับแถวบ้านยังมีจอดอยู่ไหมรถ สภาพแบบนี้นะครับ ดูดิ โอ้ยไอ้ บังโคลนครับ ไทยประดิษฐ์เอายางรถมาทำ Datsun ครับ โอ้โหใส่อะแดปเตอร์ด้วย กระบะ มาดูคันนี้ คันนี้ยิ่ง ดีมาหน่อยนะฮะเป็นแบบสีสนิมแบบ หายากนะสีสนิมแบบนี้นะครับทำยากด้วยนะฮะ แต่ยังเดิมๆอยู่เลยนะ ผมว่ายังไม่เคยทำสีแล้วมั้งนี่ นี่ครับมีจมูกตัวนี้ด้วยทำเองวะนี่ นี่มันมาอย่างนี้ ศูนย์ตลอ รถมีหูช้างด้วยครับ โอ้สภาพตัวนี้ คอนโซลพวกนี้ยังโอเคครับเกียร์อยู่ คอพวงมาลัย เดิมๆอยู่คันนี้ครับสวยเลย สีสนิม ไปวางเครื่อง 1.9 ใส่ขับเล่น น่าจะอุด work เลยล่ะเนี่ย ทำช่วงล่างใหม่ๆ สีขอด้วยนะกระบะ Datsun สีขอ คอนโซล คือขุดมาจากไหน นี่คันหนึ่งลากมายังโอเคอยู่เลยนะเครื่อง 4A เครื่องโอ้แห้งดีครับเครื่องแขกชอบเลย Datsun สีขอ ขอนแก่น โอ้ย แปะยิ้มป่ะเขาเรียกตัวนี้ เกียร์ธรรมดาครับ เอ้า เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูกันอีกทีนึงนะฮะ รถเข้ามาเยอะอยู่แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับช่วงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม นี่ยางอะไรยังอยู่ในท้ายนี่เลยนะ เคยขันออกสักทีวะเนี่ย ตั้งแต่เดิมๆ ตั้งแต่เดิมๆโรงงานป่ะเนี่ย ยังไม่เคยขันเลยมั้งเนี่ย เอ้า มอไซค์ผมไป โอ้ อยู่โน่น ไปนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ มาถ่ายคลิปให้ FC ได้ชมกันนะ